และนี่คือคำยืนยันจากประสบการณ์จริงของผู้ใช้ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมสุขภาพแองเจิล
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ช่วยแนะนำตัวเองกับคุณผู้ฟังที่อยู่ทางบ้านด้วยนะคะ
ค่ะ นางสาวพิมนภาสมบูรณ์เจริญกิจค่ะ
ชื่อเพ็ญนภาสมบูรณ์เจริญกิจนะคะ อายุกี่ปีแล้วคะ
สามสิบเจ็ดปีค่ะ
อายุ สามสิบเจ็ด ปีแล้วนะคะ คุณเพ็ญนภาปัจจุบันนี้ประกอบสัมมาอาชีพอะไรอยู่คะ
ค่ะ อ๋อ ตอนนี้เป็นแม่บ้านนะคะ ไม่ได้ทำอะไร
เป็น เป็นแม่บ้านอยู่บ้านนะคะ เดี๋ยวเราเข้าเรื่องกันเลยนะคะ ทราบว่าคุณเพ็ญนภาเองเป็นอีกท่านหนึ่งที่มีปัญหาเรื่องของระบบภายในของคุณผู้หญิงนะคะ อยากให้เล่าให้ฟังนะคะว่าปัญหาที่คุณเพ็ญนภาเป็นเป็นเกี่ยวกับอะไรคะ
อ๋อ ก็เวลามีประจำมีประจำเดือนมาค่ะ มันจะปวดท้อง แล้วก็ปวดหลังเหมือนเหมือนคนเป็นไข้
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ปวดศีรษะนะคะ
อื ม ปวดศีรษะด้วยปวดท้องด้วยปวดหลังด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เวลาที่มีประจำเดือนเนี่ยนะคะ มีอาการของลิ่มเลือดผสมออกมาด้วยไหมคะ ในขณะที่มีประจำเดือนนะคะ
อ๋อ ก็มีอะค่ะ แต่แต่ไม่แต่ไม่ไม่มีทุกเดือน
ทราบว่าก่อนหน้านี้เนี่ย เอ่อ คุณ คุณเพ็ญนภาเองเนี่ยเคยประสบปัญหาก็คือแท้งบุตรด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อืมตอนนั้นไปพลาดยังไงถึงได้แท้งบุตรได้คะ
ก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าทำไมถึงพลาดเพราะว่าปกติก็คือไม่เคยมีปัญหาตรงนี้เลยอะค่ะ
แล้ว แล้วตอนที่แท้งบุตรแล้วเนี่ยทราบว่าคุณเพ็ญนภาเองเนี่ยขุดมดลูกด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะคุณหมอขูดมดลูกให้
คุณเพ็ญนภาเองเนี่ยค่ะ ได้มีโอกาสมารู้จักกับแองเจิลนะคะ ได้อย่างไรคะ
อ๋อก็พอดีว่าไปไปทำงานกับแฟนนะคะคือแฟนกับไปทำงานก็นั่งรถไปด้วยอะค่ะ
ค่ะ
ไปสุพรรณแล้วเปิดฟัง เอฟ เอ็ม อะค่ะ
ค่ะ
ก็เข้าไปที่คลื่นคลื่นของของอาจารย์โกเมนเนี่ยค่ะ
ค่ะ ถามจริงๆนะคะ คุณเพ็ญนภามีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรเกิดขึ้นกับสุขภาพของเราบ้างคะ
อ๋อเปลี่ยนแปลงมากเลยค่ะก็พอทานแองเจิลเข้าไปแล้วก็ตอนแรกก็ไม่คิดว่ามันจะดีขึ้นนะคะก็คิดว่าเออเราเราเราลองทานดูนะมันก็ไม่ไม่น่าที่จะเสียหายอะไรใช่ไหมคะก็เลยทานไปก็มีความรู้สึกว่าดีขึ้นนะคะอาการปวดท้องมันมันก็ตอนแรกๆทานไปมันก็ยังไม่หายขาดแต่ว่ามันก็ทุเลาลงทุเลาลงจนจนหายไปเลยปวดหลังก็ไม่มีแล้วก็ปวดหัวก็ไม่มีแล้วอะค่ะ
ค่ะ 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 อาการปวดท้องปวดหลังปวดศีรษะนี่นะคะ ทุกครั้งที่บอกว่าเมื่อก่อนหน้านี้มา เอ่อ เวลาที่มีประจำเดือนมา
ค่ะ
อาการแบบนี้เป็นมานานยังคะ
โอ้เป็นมาหลายปีมากเป็นอยู่ตลอดเลยค่ะ
เป็นมาหลายปีมาก
เป็นหลายปีอะค่ะ
ก็เรียกว่าเป็นมาตั้งแต่เรามีประจำเดือนเลยไหมคะ
ใช่ใช่พอมีประจำเดือนโอ้เมื่อก่อนนี้ปวดมากเลยค่ะปวดแบบมากๆปวดแบบลงดิ้นนอนดิ้นเลย
ก็คือปวดแบบทำอะไรไม่ได้เลยทำงานก็ไม่ได้เลย
ใช่
ไปไหนก็ไม่ได้เลยใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อืม ค่ะ แล้วก็ณวันนี้ก็คือหลังจากที่ได้รับผลิตภัณฑ์แองเจิลไปบำบัดแล้วเนี่ยนะคะ อาการปวดท้องปวดหลังปวดหัวนี่ก็คือลดลงนะคะแล้วก็ลิ่มเลือดที่บอกว่าเวลา
ค่ะลดลงจน จนตอนนี้หายไปแล้วอะ
เวลาที่มีประจำเดือนแล้วมีลิ่มเลือดตอนนี้ยังมีอยู่ไหมคะ
อ๋อตอนนี้ไม่มีแล้วค่ะไม่มีริ่มเลือดแล้วมีแต่ เป็นเลือดออกมาเฉยๆไม่มีริ่มเลือดออกมา
ประจำเดือนออกมาเป็นปกติไหมคะ
ค่ะเป็นปกติแล้วค่ะ
เป็นปกติแล้วด้วยนะคะ
คลอดลูกคลอดบุตรนะคะอย่างอย่างอย่างหนูนี่คือแบบผ่าคลอดใช่ไหมคะแล้วไม่ได้อยู่ไฟด้วย
ค่ะ อ๋อค่ะ อืม ถ้าเกิดว่า
ไม่ได้อยู่ไฟหน้าท้องก็จะจะจะใหญ่ใช่ไหมคะก็คือมันก็มีความกังวลว่าทำไมมันถึงไม่ลงไม่ลดอะไรเงี้ย
ค่ะ ยื่น จะใหญ่แล้วก็ยื่นค่ะ ค่ะ
พอได้ทานผลิตภัณฑ์ของแองเจิลไปเนี่ยมันทำให้หน้าท้องแบนไปเลยค่ะ
ก็คือหน้าท้องเรายุบใช่ไหมคะ
มันเรียบ ยุบลงไป
ใช้ระยะเวลาประมาณเท่าไหร่คะ อาการต่างๆที่เราเป็นอยู่ดีถึงได้ดีขึ้นนะคะ
อ๋อทานไปประมาณกล่องประมาณกล่องครึ่งนี่ก็คือแบบดีขึ้นมากเลยอะค่ะผลิตภัณฑ์ก็คิดว่าเออถ้าเกิดเราทานไปสองเม็ดอย่างที่ข้างกล่องบอกว่าทานแค่วันละเม็ดนะคะถ้าเกิดเราทานไปสักสองเม็ดเนี่ยมันอาจจะดีขึ้นไวนะคะก็เลยคิดว่าเออทานไปสองเม็ดเลยดีกว่ามันอาจจะแบบดีแต่มันจะพอทานเข้าไปแล้วมันก็ดีจริงๆค่ะมันก็ดีแล้วก็รู้สึกว่าหน้าอกก็จะกระชับขึ้น
ค่ะ ดีขึ้นไวด้วยใช่ไหมคะ หน้าอกกระชับขึ้น ช่องคลอดกระชับขึ้นนะคะ ผิว
ค่ะ
เอ่อ พรรณเปล่งปลั่งสดใสขึ้นไหมคะ
ค่ะก็ก็มีมีเพื่อนทักว่าเออรู้สึกว่าผิวดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยมันมันกระจ่างใสขึ้นนะคะ
พอใจไหมคะกับสุขภาพที่เราได้รับในวันนี้นะคะ
อ๋อพอใจมากค่ะ
ค่ะ คิดว่าคุ้มไหมคะ
คุ้มนะคะคิดว่าคุ้มหลังจากตอนแรกคิดว่าโอ้โหมัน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 จะเป็นไปได้เหรอคะอะไรประมาณนี้
ตอนนี้คุณเพ็ญนภาทานมาทั้งหมดกี่กล่องแล้วคะ
กับ สิ่งที่ได้รับ อ๋อกินมาทานมาตอนนี้สามกล่องแล้วอะค่ะ
เข้ากล่องที่สามแล้วนะคะสำหรับผลิตภัณฑ์แองเจิล
ค่ะจะจะขึ้นกล่องที่สี่แล้ว
จะขึ้นกล่องที่สี่แล้ว แล้วก็ยังทานต่อเนื่องอยู่ถึงแม้ว่าวันนี้อาการปวดต่างๆเนี่ยจะมาลายหายไปแล้ว
ค่ะ คนไหนที่เป็นเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คืออยากจะให้ได้ได้ลองได้ลองผลิตภัณฑ์ของเอ็นเจนเอ็นเจนดูอะค่ะว่าเออลองสักครั้งหนึ่งเผื่อเผื่อว่าจะได้มีสุขภาพที่ดีขึ้นแล้วก็ข้างในเกี่ยวกับพวกมดลูกอะไรจะได้ดีขึ้นนะคะเพราะว่าทานไปแล้วเห็นผลแน่นอนไม่ผิดหวังไม่เสียดายตังค์
ค่ะ ปัจจุบันนี้คุณเพ็ญนภาพักอยู่บ้านเลขที่เท่าไหร่คะ
บ้านเลขที่ห้าหมู่สองค่ะตำบลป่างิ้วอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองค่ะ
ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
คุณผู้ฟังคะและนี่ก็เป็นอีกท่านหนึ่งที่ได้ตัดสินใจเลือกรับอาหารเสริมสุขภาพแองเจิลไปดูแลบำบัดสุขภาพค่ะขอให้คุณผู้ฟังได้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะข้อมูลต่างๆที่ทางรายการได้นำเสนอไปนั้นก็เพื่อประกอบการตัดสินใจให้คุณผู้ฟังได้เกิดความเชื่อมั่นในตัวผลิตภัณฑ์มากยิ่งขึ้นค่ะแองเจิลอาหารเสริมสุขภาพที่ช่วยคืนความสดใสให้คุณกลับสู่วัยสาวแรกรุ่นอีกครั้งหนึ่งนะคะปัญหาและความกังวลใจของคุณผู้หญิงจะหมดไปถ้าคุณได้ลองใช้แองเจิลโทรมาปรึกษาข้อมูลกับผู้เชี่ยวชาญของเราและติดต่อสั่งซื้อแองเจิลได้ที่สำนักอาจารย์โกเมนหงสาพยากรณ์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เก้า เก้า ห้า สี่ หก และ ศูนย์ แปด หก สาม สอง แปด หนึ่ง เก้า ศูนย์ เจ็ด แองเจิลคือคำตอบที่ผู้หญิงทุกคนต้องการ